พรีเมียร์ ลีกได้ประกาศยืนยันโปรแกรมการแข่งขัน สาม นัดแรกของแต่ละสโมสรสำหรับการกลับมาแข่งขันในช่วงที่เหลือของฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนี้เป็นต้นไป ที่ลงเตะกันแบบถี่ยิบ แทบไม่เว้นวัน SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมด ว่าทีมใดจะลงสนามเจอกับใคร ในวันและเวลาใดกันบ้าง แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ การแข่งขันพรีเมียร์ ลีกจะกลับมาลงสนามกันในวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน เปิดฉากด้วยเกมนัดตกค้างระหว่างแอสตันวิลล่าเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนเที่ยงคืนตรง ต่อเนื่องด้วยอาร์เซนอลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลาตีสองสิบห้านาที ต่อมาในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน จะเริ่มด้วยเกมระหว่างนอริชซิตี้เจอกับเซาท์แฮมป์ตันเวลาเที่ยงคืนตรง และท็อตแน่ม ฮ็อตสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาตีสองสิบห้านาที ขยับมาวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน วัตฟอร์ดจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ในคู่เย็นตอน หกโมงครึ่ง ไบรตันเจอกับอาร์เซนอลตอน สามทุ่ม เวสต์แฮมยูไนเต็ดเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์ตอน ห้าทุ่มครึ่ง และบอร์นมัธเจอกับคริสตัลพาเลซตอนตีหนึ่งสี่สิบห้านาที วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน นิวคาสเซิลจะเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอน สองทุ่มตรง แอสตันวิลล่าเจอกับเชลซีตอน สี่ทุ่มสิบห้านาที และเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับลิเวอร์พูลในเวลาตีหนึ่งตรง ซึ่งยังไม่มีการกำหนดสนามที่จะใช้แข่งขันในเกมนี้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเบิร์นลีย์เวลาตีสองตรง วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เลสเตอร์ซิตี้เจอกับไบรตันในเวลาเที่ยงคืนตรง และท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวลาตีสองสิบห้านาที วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับแอสตันวิลล่า นอริชซิตี้เจอกับเอเวอร์ตัน และวูฟแฮมป์ตันวันเดอเรอร์เจอกับบอร์นมัธ โดยทั้งสี่คู่ลงสนามพร้อมกันเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนลิเวอร์พูลเจอกับแอสตันวิลล่าจะตามมาในเวลาตีสองสิบห้านาที วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน เบิร์นลีย์เจอกับวัตฟอร์ด เซาท์แฮมป์ตันเจอกับอาร์เซนอล จะลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนคู่บิ๊กแมตช์ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะลงเล่นเวลาตีสองสิบห้านาที วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน แอสตันวิลล่าเจอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์เวลา หกโมงครึ่ง วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน วัตฟอร์ดเจอกับเซาท์แฮมป์ตัน เวลา สี่ทุ่มครึ่ง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน คริสตัลพาเลซเจอกับเบิร์นลีย์เวลาตีสองตรง วันอังคารที่ สามสิบ มิถุนายน ไบรตันจะรับมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาตีสองสิบห้านาที วันพุธที่ หนึ่ง กรกฎาคม อาร์เซนอลเจอกับนอริชซิตี้ บอร์นมัธเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เอเวอร์ตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ทั้ง สาม คู่จะลงสนามเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับเชลซีในเวลาตีสองสิบห้านาที วันพฤหัสบดีที่ สอง กรกฎาคม เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเวลาเที่ยงคืนตรง และปิดท้ายด้วยซูเปอร์บิ๊กแมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลในเวลาตีสองสิบห้านาที ซึ่งยังไม่มีการกำหนดสนามที่จะใช้แข่งขันในเกมนี้ แล้วทั้งหมดนี้คือโปรแกรมที่พรีเมียร์ลีกได้ประกาศยืนยันออกมาแล้ว และเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ